สวัสดีครับอาจารย์หนิงจากกลุ่มธรรมะโลกทิพย์นะครับวันนี้มีเรื่องความเชื่อนะครับต้องใช้วิจารณญาณ ในการรับชมนะครับมีเรื่องว่าอย่าใช้เท้าเขี่ยของให้พ่อแม่ ไม่อย่างนั้นถ้าเราเป็นผู้หญิง เรามีสามี สามีจะซ้อมเราครับ มีเคสที่เคยเกิดขึ้นหลายเคสเข้ามาปรึกษาแล้วก็ปรึกษาอาจารย์นนท์นะครับ ผมก็อยู่กับอาจารย์นนท์ แล้วเขาก็ถามว่าทำไม สามีเขาเนี่ยต้อง เวลาทะเลาะกันชอบเตะเขา ไม่ตบ ไม่นะฮะคือเน้นเตะ สำหรับเคสคนแรกที่จะยกให้ฟังเน้นเตะ ทุกทีเลย คราวนี้ นนท์ก็บอกว่า มันเป็นความเชื่อนะถ้าอยากรู้ก็จะบอกไปขอขมาพ่อแม่นะ และสิ่งที่คุณทำเนี่ย มันเกิดจากเหตุที่คุณเคย ใช้เท้าเนี่ยเขี่ยของให้พ่อแม่เช่นพ่อแม่บอกว่า หนูหยิบผ้าให้หน่อย หนูหยิบรีโมทให้หน่อย อะไรที่พ่อแม่ใช้เนี่ย คนเนี้ย มักจะชอบใช้เท้าเนี่ยเขี่ยให้กับพ่อแม่ ของนี้มันไม่ได้เด็ดขาด เพราะฉะนั้นเวลามีสามีเมื่อไหร่เนี่ย คนนี้โดนผัวเตะตลอด <laughs> นะครับอยากให้ มองในแง่เหตุผลท่านไม่จำเป็นต้องเชื่อผมหมด ในส่วนของผมผมกับอาจารย์นนท์เรา มีความรู้และเราเรียนรู้อะไรมาตรงนี้มาเยอะนะฮะก็อยากจะมาบอกเพื่อก่อไม่ใช่บอกมาให้พวกเรามาเถียงกันว่าจริงไม่จริง มันไร้สาระ มันไม่มีใครจะไปพิสูจน์หรอกครับ แต่สิ่งที่ผมทำเนี่ยพ่อแม่เป็นผู้ที่มีคุณมาก ไหนจะเป็นญาติผู้ใหญ่ ไปต่อล้อต่อเถียงกับญาติผู้ใหญ่อย่าทำนะครับบาป เขาเนี่ยญาติผู้ใหญ่เราเนี่ยไม่รู้อาจจะเคยเกิดมาเป็นพ่อเป็นแม่เรามาก่อนก็ได้สลับกันไปสลับกันมาบางคนก็เป็นลูกเรากลับมาเกิดเป็นญาติผู้ใหญ่ให้เราต้องดูแลเขาแทนเพราะว่าเขาเคยดูแลเรามันก็สลับกันไปอย่างนี้เป็นเรื่องธรรมดา ถ้าเกิดคุณเรียนรู้เรื่องธรรมะและโลกทิพย์ประกอบกันนะคุณจะมีความ รอบรู้แล้วก็ จะรักษาศีลเก่ง นะครับและมีสติในการใช้ชีวิตมีปัญญาในการเห็นทุกอย่างเป็นไตรลักษณ์แล้วมันก็จะปลงอะไรได้เร็วขึ้นศึกษาธรรมะกับผมได้นะครับทุกอย่างเป็นธรรมทานฟรีหมด DEKWAD 98 ครับเด็กวัด98ครับผม